อี สามตัวอี
มึงจีได้ไรหลายตุโมงไอ้มินอือไปแต่เม็ดแล้วแม่เต้าที่เป็นลมมาเด้ จีดมันแต่นักก็ มึงไม่คิดว่าแมงสาบเป็นโปมึงบ้างหรือ
โป้ที่มาเกิดเพื่อเป็นแมงสาบเปล่า
โปโปมึงตายตั้งนี้กลายมาเกิดเป็นแมงสาบตัวอันล่ะ เออ ตวดมึงตายเกิดเป็นแมงวันตัวอันล่ะ ความผูกพันมันได้มาเกิดอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วมึงคิดบ้างไหมว่าอันคือโพมึง
แม่เต้าเลยที่รี่มาก็ว่ากินมากมากตอน โป้ที่มาเกิดเพื่อเป็นแมงสาบเปล่า ทวดที่เกิดมาเพื่อเป็นแมงวันเนาะแม่เต้า
ทำดีก็ได้เกิดเป็นคนเป็นเทวดา ทำไม่ดีก็เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานมึงคิดว่าโพมึงไหมอะ
หนูชี้ตายไปทั้งที่ห้าตัวแล้ว ขณะนั้นดังโป้ดังทวดไม้ที่นอนอยู่ นอนจักด้วนโป้ทวด
เออ
ตัวกันแล้ว อือโอ้ไม่ได้ ไม่ต้องชี้แต่ไม่ได้นะ อันเราเลือดสองตัวเนี่ยคลานแม่แม่เต้าแล้ว นี่ ตัง ตังโป้ตังทวดคลานแม่แม่เต้าเลยมึงไม่ชี้ได้กันนั้น กับแม่เต้าแรงเหมือนนั้น
โพมึงไหมที่หยิกแต่งเครื่องบินนั้น
โป้นแกใส่หลวงปู่ทวดที่ศักดิ์สิทธิ์ ถึงบอกแกใส่หลวงปู่ทวดถึงเครื่องบินเลยมันบินผ่านหัวแกถึงแกว่า บอกบินบินกามั่วทำให้ปลาเสื่อมถึงแกเอาปลาแล้วหยิกกวนเครื่องบิน
ตึงได้ว่าจับแมงปองให้มึงเล่นกัน
แลกกันนุ้ยเล็กๆกันนุ้ยไม่มีของเล่นถึงโป้นั่น แกไปจับแมงป่องมาให้นุ้ย ถึงแกกามเอาหลังช่องกามถึงแกว่าเล่นได้เล่นได้ชั่วโมง มันไม่เข้าเพียว ถึงบอกนุ้ยไปช่วยกับมันอย่างครอบ
กามเลยก็ถ้วยมันยั่งเลยก็มันใจเอาแหละ
มันเฉยอยู่ ต้นตัวกันแล้ว เดี๋ยวเป็นโป้นะอย่าชี้เลยนั้นไม่ชี้เด่นนุ้ย
เอ้ย